สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มาพ้อกันยามมื้อแลงคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับมื้อนี้พี่น้อง ลุงวิมลก็มาเลี้ยงควายคือเก่าพี่น้องยามมื้อแลง แต่ว่ามื้อนี้อากาศคือฝนพี่น้อง เขาเจ้าว่ามรสุมพาดผ่านบ่ มันสิเข้ามาปกคลุมประเทศไทยอยู่วางวันที่ 2 ที่ 3 กันยานี่พี่น้อง น้ำเพิ่งลงไปเมื่อกี้นี่ก็สิขึ้นมาอีกแล้วพี่น้อง แต่ว่าก็ตั้งว่ารอลุ้นอยู่พี่น้อง เมื่อคืนนี่ก็ตกแล้ว เมื่อคืนนี่แฮงเติบอยู่พี่น้อง ฝน น้ำลงไปหลายเติบ บัดฝนตกคืนเดียวขึ้นมาอีกแล้วพี่น้อง ขึ้นมาแต่ว่ายังบ่ถึงเก่าอยู่ เพราะว่ามันลงไปเมื่อกี้นี่ก็หลายเติบ นึกว่ามันสิแล้ว บ่แม่นพี่น้อง ในช่วงเดือนกันยานี่ก็ยังเฝ้าระวังมรสุมหรือว่าพายุอยู่เด้อพี่น้องเด้อ ก็มื้อนี้คือเก่าพี่น้อง เลี้ยงควายคือเก่ายามมื้อแลง แดดอ่อนๆ บ่ได้ไปเฮ็ดหยังดอกพี่น้อง อันก็คือเฮาเลี้ยงควายพี่น้อง เลี้ยงควาย เพราะว่าธุรกิจด้านอื่นก็บ่ได้มีเด้พี่น้อง เฮาสิไปค้าขายหงายมือก็จักสิไปค้าขายหยัง ก็บ่ได้เฮ็ดไว้ บ่ได้สร้างไว้ ก็มีตั้งแต่งัวควายเลี้ยงไว้พี่น้อง เลี้ยงงัวเลี้ยงควาย ถ้าเฮาบ่เลี้ยงงัวเลี้ยงควายก็จักสิไปเฮ็ดหยังพี่น้อง ก็คือเฮาเคยเฮ็ดมา เฮ็ดมาหลายปีแล้วพี่น้อง แต่ก่อนก็เลี้ยงงัวหลายๆ อยู่ งัวก็ได้ แต่ว่าก็ยังเลี้ยงคือเก่านั่นล่ะ แต่ว่าให้ลูกไปเลี้ยง เจ้าของก็เบิ่งควาย ก็เลยมีแนวมาแนะนำพี่น้องเกษตรกรมือใหม่ๆ เด้อพี่น้องเด้อ สำหรับคนมือใหม่ยังบ่เคยเลี้ยงจักเทื่อ ก็สำหรับคนมือเก่าๆ ก็เคยเลี้ยงแล้วก็ ถ้ามีแนวความคิดดีๆ ก็มาแชร์ประสบการณ์ให้พี่น้องเฮาฟัง มาคอมเมนต์ไว้ เลี้ยงแนวใดเฮ็ดจั่งใดพี่น้อง แต่ว่าคลิปนี้ก็สำหรับมือใหม่ กับผู้ที่เคยเลี้ยงแล้วเก่งแล้วก็หันได้เบิ่งก็เบิ่งไปพี่น้อง หรือว่าหันมีข้อคิดดีๆ ก็เอามาแชร์ประสบการณ์ให้พี่น้อง ผู้ที่มือใหม่ในเด้อพี่น้องเด้อ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปก็ได้พี่น้อง ก็สำหรับคลิปนี้มื้อนี้พี่น้อง มาแนะนำพี่น้องเกษตรกร สิซื้อควายเลี้ยงช่วงนี้ก็ฟ้าวซื้อเด้อพี่น้องเด้อ ถืกแฮง ราคาควายราคาถืก แต่ว่าถ้าเฮาอยากซื้อควายเลี้ยงก็ลุงวิมลมีแนวมาแนะนำว่า อยากให้เริ่มต้นโครงสร้างใหญ่ๆ โลดพี่น้อง เฮาอย่าเริ่มต้นโครงสร้างน้อยๆ มันช้าเสียเวลาพี่น้อง เฮาอย่าเลี้ยงหลาย เลี้ยงจักโตเดียวดิ แต่ว่าหันซื้อโครงสร้างใหญ่ๆ เบิ่งคักๆ เบิ่งโครงสร้างใหญ่ๆ กะว่าให้มันเป็นควายที่สามารถที่สิใหญ่ได้นั่นล่ะ เบิ่งแข้งเบิ่งขาเบิ่งความสูง ให้เบิ่งว่ามันสิใหญ่ได้นั่นล่ะ อันนี้อนาคตทางหน้าน่ะเบิ่งเอาพี่น้อง ช่วงนี้ก็ควายบ่แพง ก็ให้เริ่มต้นตัวใหญ่ๆ ไว้ก่อนโลด โครงสร้างใหญ่ๆ หันทุนบ่หลายก็เอาแม่นางแม่สาว ซื้อแม่นางแม่สาว เฮาอย่าไปซื้อแบบควายกิ๊บปอ ควายน้อยๆ ควายลาดบ้านเฮาแต่ก่อนน่ะพี่น้อง มันช้าเสียเวลา อันเฮาเล่นโครงสร้างสายพัฒนาโลด แต่ว่าก็บ่แม่นว่าควายตัวละ 200,000 300,000 เด้พี่น้อง ตัวละหมื่นก็มี มื้อเช้านี่ผมไปถ่ายคลิปอยู่ทางโคกเจริญ ลูกอันเพชรลำโขงพุ้นพี่น้อง หมื่นเดียวหนึ่ง ตัวส่ำบักเถิกหรือส่ำนี่ล่ะ งามมากๆ มื้อเช้านี่ส่ำนี่ล่ะ นี่เฮาซื้อเอาจังซี่พี่น้อง ซื้อหันก็ว่าอันนี้เป็นซี้เป็นตัวอย่างซื่อ บ่แม่นเอาแบบนี้ แบบนี้มันยังน้อยอยู่ แบบมื้อเช้าผมไปเบิ่งนั่น โอ้ย แต่สะออนเวียดนามซื้อเอา เขาเจ้าขายหมื่นหนึ่งแต่เสียดายพี่น้อง นั่นละ ให้เริ่มต้นให้โครงสร้างใหญ่ๆ สายพัฒนาแล้ว แต่บ่แม่นว่าให้ไปซื้อบักตัวละ 200,000 300,000 อันบักตัวละล้านคือเขาเจ้าบักใหญ่ๆ ในฟาร์มดังๆ บ่แม่นเด้ เฮาอย่าเริ่มต้นควายลาดควายน้อยพี่น้อง ควายอันบ้านเฮาหนังบางๆ อันพวกหนังบ่หนา ควายโบราณน่ะนะพี่น้อง เลี้ยงไปเสียเวลาส่ำกัน กินหลายคือกัน กินส่ำกัน แต่ว่าบาดนี้ผลตอบแทนหรือว่ารายได้มันบ่สู้ควายที่มันมีโครงสร้างใหญ่ ถ้าเฮาเปรียบเป็นควายเนื้อแม่นบ่ เนื้อมันหลายขาย มันก็ได้ราคาดีแม่พี่น้อง โตมันใหญ่ บัดโตน้อยๆ นั่นขาย 10 โตก็บ่ได้ฮอดแสน อันโตน้อยหลายมัน แม่ลูกก็ 17,000 18,000 หนึ่ง แม่บักใหญ่หั้นควายลาด หั้นเป็นควายสายพัฒนาผัดอายุ 7-8 เดือนก็ได้หมื่นจั่งซี้แหมพี่น้อง ก็ซื้อพยายามให้เบิ่ง อันเฮาอย่าเล็งใส่ตั้งแต่อันซุมขลอแคแลนั่นหลาย หลายคนอยู่ ผมไปในตลาดเห็นเขาเจ้าเขามาซื้อ อย่าว่าให้เลือกเอาแหน่ ตอนนี้ควายมันถืก หาตัวงามไปเลี้ยงแหน่ เขาเจ้าก็บ่เอาพี่น้อง พู้นบัดผลตอบแทนมันทีหลังพู้น ตอนเฮาอยากขายพู้นพี่น้อง มันไปแพ้เขาซุมเขาเจ้าซื้อตัวใหญ่ๆ สายพัฒนานั่น มันใหญ่ มันใหญ่ดีพี่น้อง โครงสร้างมันใหญ่ เพราะว่ามันเป็นพ่อพันธุ์ดีแล้ว กับแม่พันธุ์มันบ้านนี่ แต่ว่ามันราคาบ่แพงดอกพี่น้อง อย่าไปคิดว่ามันสิแพงเด้ ตัวลูกอันพ่อดังๆ ลูกเบิ้มจั่งซี้ หรือว่าลูกอิหยังอันที่เพิ่นดังๆ น่ะ ราคาก็หมื่นกว่าบาท 20,000 หั่นน่ะพี่น้อง แต่ว่ามันก็บ่แม่นตัวใหญ่ ลูกมันพี่น้อง ซื้อเอาลูกน้อยมันนั่นมาจักสองตัวนี่ บ่ต้องเริ่ม บ่ต้องเลี้ยงหลายพี่น้อง อย่าไปเลี้ยงหลาย เลี้ยงให้คุณภาพ เลี้ยงให้มันดี มันอ้วน มันงาม เดี๋ยวมันเป็นราคามันเองพี่น้อง ลางคนเพิ่นว่าเลี้ยงควายเลี้ยงงัวนี่มันสิเจ๊งว่าซั่น เจ๊งอยู่พี่น้อง ถ้าเลี้ยงบ่เป็น คือแต่ก่อนเขาเจ้าซื้อแพง ซื้อแพงมาขายถูกนั่นเจ๊งอีหลี แต่ว่าบาดนี้ในช่วงนี้นั่นเฮาซื้อถูกขายถูกก็บ่เจ๊งพี่น้อง แม่นซื้อถูกเลี้ยงไปปี 2 ปีมันไปขายถูกๆ มันก็บ่เจ๊ง เพราะว่ามันก็ได้ทุนคืนอยู่ แต่ว่าช่วงนี้เป็นแต่ซื้อเลี้ยง แต่ว่าอยากแนะนำพี่น้องมือใหม่นั่นล่ะ ให้เลือกเอาโครงสร้างดีๆ โครงสร้างใหญ่ๆ แม่ใหญ่ๆ ออกลูกมา ของผมนี่ก็พลาดตัวหนึ่งนี่ ที่แรกก็ว่ามันสิใหญ่ ตอนนั้นเรียนรู้บ่เข้าใจวิธีเบิ่งควายปานใด ก็เบิ่งว่ามันสิใหญ่บ่ใหญ่ มันพลาด แต่เฮาก็พยายามศึกษาพี่น้อง ศึกษา ซื้อโครงสร้างใหญ่ๆ คือจั่งสิแม่นี่ ของผมซื้อมาก็บ่ได้แพงนี่ แม่นี่มันหั้นจ่อยซื่อ มันเป็นหยังบ่ มันคือจ่อย แต่ว่าลูกออกมาเห็นบ่นี่ ลูกเพิ่นพี่น้องนี่ นี่ลูกออกมา สูงจนเทินอยู่ นี่แหละ ก็คือเฮาเบิ่งว่ามันใหญ่ เฮาขายเป็นควายเนื้อมันก็ได้ 20,000 กว่าอยู่นี่พี่น้อง 20,000 กว่าอยู่ คันเฮามาขายลูกบ้านๆ นี่ คือจั่งซี้ ลูกบ้านๆ นี่ ซ้ำนี่ก็ 8,000 6,000 เท่านั้นเด้ 6,000 ไปหา 8,000 เขาเจ้าซื้อควายเนื้อ แต่ว่าอยากแนะนำพี่น้องเกษตรกรผู้มือใหม่ๆ สำหรับคนมือใหม่นะ ถ้าสิเลี้ยงให้เริ่มต้นโครงสร้างดีๆ เบิ่งดีๆ พี่น้อง เบิ่งควาย เบิ่งคักๆ คันเฮาเบิ่งบ่เป็นก็หาผู้ที่เขาเบิ่งเป็นไปเบิ่งนำ มันจั่งบ่พลาด ก็บ่จำเป็นต้องเลี้ยงหลายเด้อพี่น้องเด้อ เลี้ยงจักโตสองโตหั่นล่ะพี่น้อง คันทุนเฮาบ่หลาย คันไปเลี้ยงตัวน้อยๆ แล้ว โอ้ พี่น้อง มันเสียเวลา บ่หลอดปอดป่อง ขายเบิดคอกก็บ่ได้ฮอดอันแสนนี่แหม เลี้ยงหลายๆ เป็น 10 เป็น 20 ก็ได้ แต่ว่าเฮาเลี้ยงใหญ่ๆ ก็บ่ได้เมื่อย เลี้ยงใหญ่ๆ โครงสร้างใหญ่ๆ เลี้ยงจักสองโตนี่ เกี่ยวหญ้ามื้อละสอบเพิ่นก็พอ สอบสองสอบก็อิ่มจั่งซี้แหมพี่น้อง อย่าไปเลี้ยงหลายมันเมื่อย เฮาคัดเอาแม่ใหญ่ๆ งามๆ มาเลี้ยง แต่ว่าอย่าไปซื้อเด้ อันตัวละ 300,000 400,000 ที่เขาเจ้าอันในฟาร์มใหญ่ๆ นั่น เฮาบ่แม่นฟาร์มดัง เฮาขายบ่ได้คือเขาเจ้าดอก ซื้อแพงก็จริง แต่ว่าเวลาขายสิขายคือเขาเจ้านั่น เพราะว่าเฮาบ่แม่นฟาร์มดัง เฮาไปซื้อออกจากฟาร์มมา งามก็ซ่าง มันก็เป็นของอัน ของคอกบ้านนอก เฮาบ้านนอกมาเลี้ยง มันบ่คืออันฟาร์มใหญ่ ฟาร์มใหญ่ๆ เขาเจ้าดังๆ ซื้อควายบ้านนอกเขาไปใส่ ขายราคาควายฟาร์มเขาก็ได้พี่น้อง มันต่างกัน เฮาอย่าไปหลงกลเขาเจ้า ว่าเขาเจ้าสิซื้อให้คืนจั่งซั้นจั่งซี้ เขาสิซื้อคืนจั่งใด เขาผลิตลูกขาย คิดง่ายๆ โลดพี่น้อง คือผมนี่มาซื้อนำผม ผมบ่ได้ซื้อคืนเด้ ผมผลิตลูกขาย เว้าตรงๆ ให้ฟังเด้อพี่น้องเด้อ บ่อำผู้ใดเด้ กับฟาร์มใหญ่ๆ คือกันน่ะ เขาเจ้าก็ เฮามาเลี้ยงแล้ว เขาเจ้าสิซื้อคืนแพงๆ นั่นบ่ซื้อพี่น้อง แต่ว่าอันถืกเขาเจ้าซื้ออยู่ ถ้ามันถืก ถ้าสิซื้อแพงๆ อันคืนคือเขาเจ้าขายให้เฮา เขาเจ้าบ่ซื้อ เพราะว่าเขาสิมาซื้อเฮ็ดหยัง ของเขาก็บ่อึดบ่อยาก ของเขาเป็นต้นตำรับ แต่ว่าพี่น้องเกษตรกรเฮาอย่าไปหลงกลหลงเชื่ออันเขาเจ้าพี่น้อง อันฝากไว้ ฝากไว้พี่น้อง บางเทื่อก็ไปผิดใจฟาร์มใหญ่เพิ่นอยู่ แต่ว่าเฮาก็แนะนำกันในเกษตรกรพื้นๆ เฮานี่ เฮาอย่าไปแล่นนำอันฟาร์มใหญ่เพิ่นเด้ ตายเด้พี่น้อง หลายคนอยู่ แต่ก่อนน่ะแล่นนำฟาร์มใหญ่ แต่ว่าความรู้บ่พอ เขาตั๋วจั่งใดก็เชื่อ หลุบผู้ละแสน 2 แสน 3 แสน โอ้ย พี่น้อง ตะลีโตนเขาเจ้า ก็ระมัดระวังเอาเด้อพี่น้องเด้อ แต่สำหรับช่วงนี้พอมีโอกาสซื้อได้ละซื้อพี่น้อง ลางคนก็ว่ามันสิเจ๊ง ถ้าเฮาไปย้านเจ๊ง บ่ได้เฮ็ดหยังจักอย่างพี่น้อง สิไปเฮ็ดเปิดบริษัทก็ย้านมันเจ๊ง สิเลี้ยงควายก็ย้านเจ๊ง ไปเลี้ยงงัวก็ย้านมันเจ๊ง ก็นั่งถ่าตายอย่างเดียวพี่น้อง อันสำหรับอันผู้ย้านเจ๊งเด้อพี่น้องเด้อ กะสำหรับคลิปนี้มื้อนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อครับเด้อ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ กะสำหรับคลิปนี้มื้อนี้ขอจบไว้เพียงแค่นี้ ขอบคุณหลายๆ สวัสดีครับ